พร้อมนะคร
อ้าวั
บ 1 2ช่วย
พร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้ว30วินาทีจับเวลา
สับ
พูดได้ครับพูดได้
กระทะกระทะ
พูดออกมาได้เลยครับ
กระทะกระทะ
ทอด เคาะ ตัก
พูดได้พูดได้พูดได้
พูดอีกดิ
ข้าวอะข้าว 5 4 3 2 1หมดเวลาแล้วครับ
โอ้โหไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับอ้าวเชิญประจำที่เลยครับผมแม่ จริงคำตอบนะครับก็คือผัดไทยกุ้งสดนะครับสิ่งที่น้องพยายามทำเนี่ยคือท่าผัดอยู่นะครับนะผัดไทยกุ้งสดก็เป็นอาหารประจำชาติไทยอย่างหนึ่งดูดีๆนะครับน้องๆผัดไทยสะกดให้ถูกต้องนะครับคำว่าไทยต้องมียอยักษ์ด้วยนะครับเพราะว่าคำว่าผัดไทยนี้มาจากอะไรครับมาจากก๋วยเตี๋ยวผัดของไทยนั่นเองซึ่งเป็นอาหารที่เริ่มมีมาตั้งแต่ในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับคำว่าไทยมาจากชื่อประเทศไทยดังนั้นใส่ยอยักษ์ด้วยนะครับ